ตัวเบามากกินข้าวมากนะป้าป๊า
หยุดก่อนอันตรายลูก นี่คือต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลยครับ พี่เบียร์บอกว่าป๊าป๊าผอมมากจนเกินไป อยากให้ทานข้าวมากขึ้นกว่าเดิม ด้วยความเป็นห่วงพ่อครับ เห็นพ่อทำงานหนัก พี่เบียร์ตื่นแต่เช้าโทรหาคุณย่าเพื่อขอสูตรทำกับข้าวให้พ่อทานครับ ที่ต้องโทรหาคุณย่าเพราะว่าอยากให้ป๊าป๊าทานเมนูที่ชอบมากที่สุดครับ
ง่ายๆลูกก็ ตำพริก เบิ่ง
พริกมี
พริกหยัง
พริกแห้งครับพริกแห้งใส่เยอะไหม
บ่กะเบิ่งปลามันหน่อยมันหลายส่ำใดจัก 2-3เม็ด
อ๋อ
ดูทรงแล้วเมนูวันนี้น่าจะเป็นหมกปลาซิวนะครับ
โอเค
ภาพนี้ดูน่ารักมากเลยนะครับ ย่ากับหลานโทรคุยกัน ย่าพูดภาษาอีสาน หลานพูดภาษานครสวรรค์ แต่ก็ฟังกันรู้เรื่องครับ แต่บางคำพี่เบียร์ก็มีแอบงงอยู่เหมือนกัน
แล้วก็ผักอีตู่นี่คืออะไรย่า <laughs> อ๋อใบแมงลักโอเคผักอีตู่ใบแมงลักโอเค
ผงชูรสอย่าลืมเด้อ
อ่าอันนี้ของเราต้อง
สิ่งที่ย่ากำชับนั่นก็คือผงชูรสอย่าลืมเด้อลูก
แล้วถ้าเราไม่มีปลาซิวอะย่าถ้าหนูไปตลาดแล้วไม่เจอปลาซิวใช้อะไรอย่างอื่นได้ไหม
ปลากระแยงก็ได้
มีแผนสำรองด้วยนะครับ ถ้าไม่มีปลาซิวให้ใช้ปลาขาวแทนหรือว่าปลากระแยงครับ
เอย่าขอบคุณครับเดี๋ยวหนูไปตลาดก่อนเดี๋ยวต้องไปทำตอนให้ป๊าป๊ากินตอนเที่ยงครับ
ส่วนป๊าป๊าตอนนี้หลังจากที่ส่งคำแพงไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วก็รีบทำงานตั้งแต่เช้าเลยครับ วันนี้คำถามแรกที่ถามน้องๆคือ พร้อมขายสบู่กันหรือยัง พร้อมกับการขายสบู่ไหม พร้อมแล้วเนาะ ทีมงานทุกคนพร้อมมากนะครับ ด้วยความบังเอิญนะครับ วันที่ 19 ตุลาคมนี้เป็นวันครบรอบการจัดตั้งบริษัท Neon White Thailand ครบ 9 ปี และก่อนหน้านี้เราก็วางแผนการเปิดตัวสบู่ในวันที่ 19 พอดีเลยครับ ถือเป็นก้าวใหม่ของชีวิตและก้าวใหม่ของ Neon ครับ เหมือนเดิมทุกเช้านะครับ ทุกเช้าเวลาที่มาถึงที่ทำงาน ผมจะชอบคุยเล่นกับทีมงานให้ทุกคนมีรอยยิ้มก่อน เพื่อให้การทำงานทั้งวันของทุกคนเป็นไปด้วยความสุข เพราะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกความสำเร็จของผมมาจากทีมงานทุกคน ตั้งแต่น้องแอดมิน เลขา ทีม content production รวมถึงทุกคนทุกตำแหน่งในองค์กรครับ และในช่วงเวลาที่ไม่ง่ายแบบนี้ และเป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตตอนนี้ ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนที่อยู่เคียงข้างกันไม่จากไปไหน พี่เบียร์พร้อมออกไปตลาดซื้อของทำกับข้าวให้กับป๊าป๊าแล้วนะครับ คาดว่าวันนี้น่าจะทำเองทุกขั้นตอนเลย รอดูนะครับว่าตอนเลือกซื้อของจะเป็นยังไงบ้าง ตลาดใกล้บ้านเราที่สุดนั่นก็คือตลาดราม2นะครับ เดินไปถึงร้านปรากฏว่าปลาซิวหมดนะครับ งานเข้าแล้ว และไม่รู้ว่าจะหมกอะไรให้พ่อทาน
เออ กิน เป็นไงดีวะ
แต่พอเดินผ่านร้านขายปลาเจ้าของร้านฝากไข่ปลามาให้ครับ น่ารักมากๆ แต่จริงๆแล้วเวลาที่ไปตลาดถ้าเขาเห็นเขาจะฝากมาให้ตลอดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ พี่เบียร์จะจ่ายตังค์ก็ไม่ยอม
เท่าไหร่ครับ
ใครเดินตลาดรามสองอย่าลืมแวะนะครับ มีของสดอร่อยแล้วก็เยอะมากๆ ร้านเจ๊เตี้ยปลาสดครับ
ร้านนี้นะฮะร้านนี้นะฮะอะไรนะ
ร้านปลาเจ๊เตี้ย
เจ๊เตี้ยปลาสดนะฮะร้านนี้
ขอบคุณค่ะฝากให้
วันนี้ก็เลยปรับเมนูเหรอพี่เบียร์ วันนี้พี่ก็ไม่รู้จะปรับเมนูได้ไหมเนื่องจากพี่ทำไม่เป็น <laughs> ไข่ปลามันคาวนะวายุ
สรุปว่าตอนแรกจะหมกปลาซิวให้พ่อทาน แต่ตอนนี้ได้ไข่ปลามา ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าก็เลยโทรถามคุณย่าอีกรอบหนึ่งครับ
ย่าได้ไข่ปลามาแทนทำใส่เครื่องเหมือนเดิมได้ปะย่า หรือว่าใส่อะไรเพิ่มเติมไหม
เคียงคือเก่าล่ะเคียงคือเก่า
ได้ไข่ปลามาแล้ว ผักก็น่าจะครบแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เห็นแล้วอดยิ้มไม่ได้ครับ เพราะว่านอกจากทำกับข้าวให้พ่อทานแล้ว ยังแวะซื้อขนมหวานให้พ่อด้วย พี่เบียร์จำได้นะครับว่าป๊าป๊าไม่ชอบทานขนมที่มีรสหวานมากจนเกินไป น่าจะเลือกถูกใจป๊าป๊าอยู่ครับ
ขออนุญาตค่ะ
ตัดภาพมาที่ป๊าป๊าที่เพิ่งประชุมเสร็จครับ เอ็มเดินเข้ามาในห้องทำงานแล้วก็เอาสบู่มาให้ลองกลิ่นแล้วก็ผิวสัมผัสของสบู่ครับ เพราะว่าเรื่องผลลัพธ์ตอนนี้ได้ความขาวเรียบร้อยผลลัพธ์ดีมากๆเลย เหลือเรื่องกลิ่นกับฟองเท่านั้นครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าลองเทสสบู่จนผิวพังแล้วนะครับ แต่อยากให้ทุกคนได้ใช้สบู่ที่ดีมากที่สุดครับ และสบู่นีออนทุกสูตรผ่านมือผมทุกก้อนจริงๆนะครับ
ก้อนแล้วลองไปลองสองสีได้ปะ
ช่วงนี้ทำงานหนักแล้วก็พักผ่อนน้อยครับ น้ำหนักลดไปเยอะเลยครับ มันเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไม่ง่ายเลย แต่ตราบใดที่ยังมีลมหายใจก็ต้องสู้เท่านั้น เพราะว่าหากเราสู้เรามีโอกาสชนะ แต่ถ้ายอมแพ้คำตอบมีอย่างเดียวในชีวิตคือ แพ้อย่างไม่มีเงื่อนไข ขอกำลังใจให้พ่อค้าสบู่คนนี้ด้วยนะครับ ส่วนลูกศิษย์ทุกคนผมรักมาก ถึงแม้ว่าผมไม่ได้ทำพิธีสายมูแล้ว แต่ผมจะใช้ชีวิตให้เป็นตัวอย่าง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับทุกคนมากที่สุดครับ ตัดภาพมาที่เชฟเบียร์นะครับ เริ่มจากการนึ่งข้าวเหนียวก่อนเลย เพราะว่าพี่เบียร์รู้ว่าป๊าป๊าชอบทานข้าวเหนียวร้อนๆ ต่อด้วยล้างไข่ปลาเพื่อเตรียมหมกครับ แต่ไข่ปลาไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรนะครับ เพราะว่าใหญ่มากๆ ดูลูกชายทำกับข้าวแล้วคล่องดีจัง ทุกคนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วมีช่วงหนึ่งที่พี่เบียร์อยากเปิดร้านแจ่วฮอนนะครับ เห็นทดลองสูตรอยู่นานมาก ทดลองเสร็จเรียบร้อยก็มาให้ทุกคนในบ้านช่วยกันชิม ใครจะไปคิดว่าหนุ่มนครสวรรค์จะนึ่งข้าวเหนียวแล้วดูชำนาญมากขนาดนี้นะครับ พี่เบียร์บอกว่าอยากทำเมนูนี้ให้รสชาติใกล้เคียงกับที่ย่าทำมากที่สุด เพราะพี่เบียร์สังเกตว่าเวลาที่ป๊าป๊าทานข้าวฝีมือคุณย่าป๊าป๊าทานข้าวได้เยอะทุกทีเลย น้ำปลาร้าที่ใช้เป็นน้ำปลาร้าที่คุณย่าส่งมาให้จากร้อยเอ็ดครับ และที่บ้านเราจะเอาปลาร้าของแม่นี้มาทำกับข้าวเสมอ เพราะว่าทำให้อาหารอร่อยและก็นัวแบบอีสานโดยแท้ หน้าตาน่ากินเลยนะครับ แต่ต้องรอดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ไข่ปลาไซส์ใหญ่ๆนะจ๊ะ หนึ่งอัน
กับข้าวเสร็จเรียบร้อยพร้อมเดินทางเอากับข้าวไปให้ป๊าป๋าแล้วนะครับ ถุงใส่สีสดใสสีชมพูมากๆ เห็นสะพายกระติบข้าวเหนียวแบบนี้แล้วเอ็นดูจังครับ ถึงแล้วนะครับผู้บ่าวเบียร์มาพร้อมกับกล่องข้าวน้อยคู่ใจ
สวัสดีสวีดัสสวัสดี
มาได้ยังไงมากับกระติบข้าวจากตอนแรกที่ป๊าป๊านั่งคิดงานแบบเครียดๆนะครับ พอเห็นลูกชายป๊าป๊ายิ้มออกทันทีเลย ขนมตาลคือขนมที่ชอบมาก แล้วก็ลูกชายก็รู้ใจซื้อมาให้ด้วยครับ
หยอกหยอกหยอก นี่
พอรู้ว่าพี่เบียร์ทำกับข้าวทำเอาอึ้งแล้วก็ดีใจมากเลยนะครับ คนเป็นพ่อเห็นลูกใส่ใจเราแบบนี้มันดีใจแล้วก็มีความสุขแบบบอกไม่ถูก เตรียมช้อนจานให้พ่อครบเลยครับ
แต่หอมมากเลยเนาะ
ถึงวันนี้เราจะมีแค่เมนูเดียว แต่พอได้ทานกับลูกแล้วมีความสุขจังเลยครับ ที่สำคัญพอชิมแล้วอร่อยมากๆ รสชาติคล้ายกับที่คุณย่าทำให้เลย แต่พี่เบียร์ใส่น้ำเยอะไปนิดนึง
เอามาให้ป๊าป๊าก่อนเห็นไม่ได้กินข้าว ทำไมป๊าป๊าไม่ค่อยกินข้าว
ลูกชายถามนะครับว่าทำไมป๊าป๊าไม่กินข้าว และคำตอบก็คือขี้เกียจกินครับ จริงๆนะครับผมเป็นคนที่ไม่รู้สึกหิว แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเวลาที่ไม่ได้ทานข้าว ยิ่งถ้าได้ทำงานแล้วไม่อยากทำอย่างอื่นเลย
กินข้าวแล้วมันรู้สึกมันขี้เกียจกินอ่ะ
ต้องต้มข้าวต้มไหม
ทานข้าวกันไปคุยกันไปมีความสุขจังเลยครับ แล้วก็มีพลังในการทำงานมากกว่าเดิม เพราะไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนกำลังใจจากคนที่เรารักและคนที่รักเรา คือพลังที่สำคัญเสมอ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมครับ